ช่วงหน้านี่ก็ เริ่มไถแล้วพี่น้อง ไถเตรียมดินเนาะไว้ปลูกข้าว เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกมา ก็สิ ก็สิมี น้ำมีหยังมาเฮ็ด ทำการเกษตรเนาะ ช่วงนี้เราก็เตรียมดินไปก่อน อ่า เห็นบ่ครับ รถไถเลยนี่รถไถอีสม <laughs> บ่แม่นไถอีสมแม่นไถอีแดง นั่นน่ะกำลังตีดินคือแต่แรกเนี่ยสิ สิไถแบบเอ่อ ไถหุดหรือว่าไถไถนี่ไปก่อนเนาะเอาหยังเอาหญ้าหยังออก บัดนี้รอบสองนี่นี่ รอบสองเพิ่นก็สิเป็นการไถ ไถเอาแบบ ตีดิน ไถตีดินจังซี่ล่ะครับนี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยไถมาจังซี่เอ้ เนี่ย อืมไงง่องเลย <laughs> ไงง่อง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  ไถตีดินตีดินไปนี่ ไถกระเวียนไปจังซี่ล่ะ เวียนไปเรื่อยๆเนาะเอาจนแล้วพุ่นน่ะเนี่ยแล้วแล้วท่งนี้เลย แล้วท่งนี้ไปเรื่อยๆ แล้วท่งนี้เอา เนี่ยเวลาไถแล้วนี่เป็นการตีดินพรวนดินไว้นะ พรวนดินไว้แล้วเฮา เฮาปลูกอีหยังจังซี่มันก็สิขึ้นง่ายเนาะ ฮะปลูกหยังมันก็สิขึ้นง่ายเด้ เออ เดี๋ยวจักหน่อยน้ำมาท่วมเบิดเด้พี่น้องแถวนี้น้ำมานี่ท่วมเบิดนี่ นี่ ท่วม โอ้ นี่ สภาพ พื้นดินหรือว่าสภาพเนื้อที่ที่ อ่าได้ เกลี่ย ได้ได้หยังก็เอิ้นว่าอืม หน้าดินเห็นไหม ตีดินเรียบร้อยแล้วไหมป๊าดฝูงนกพิราบพี่น้อง อ่าปาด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  เกลี่ยหน้าดินไว้พร้อม เอาไว้ ถ้าฝนตกลงมา ก็สิได้ ปัก ดำ หรือว่าหว่านข้าวพวกนี้เนาะ เตรียมดินไว้ อย่างดีเลยพี่น้อง อย่างดีอย่างสวยงาม เพิ่นเตรียมดินเนาะ เป็นไง เรียบร้อยวะ